เปลก็สามารถเฮ็ดเองได้ง่ายๆครับพี่น้อง เปลนอนเฮาครับ ผมใช้เป็นผ้านี่เลยครับ เฮ็ดแบบง่ายๆเลยครับผม มาเบิ่งว่าผมเฮ็ดจั่งใดครับพี่น้อง ความยาวของผ้าครับพี่น้อง ผมใช้อยู่ที่สองเมตรครับผม ส่วนด้าน ด้านขวางนี่ครับ อันนี้เก้าสิบเซนครับ แล้วผมก็มาเย็บเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง เพื่อที่สอดเชือกเข้าไปแบบนี้ครับผม ทั้งสองฝั่งเลยครับ ง่ายๆเลยครับผม มาเบิ่งวิธีใช้งานครับผม ว่าสิใช้แบบใดครับ วิธีการใช้งานครับผม แล้วก็หดหดเข้าจักหน่อยครับ มันก็จะเป็นรูปทรงนี้ครับผม เราก็สามารถเอาไปมัดใส่กับต้นหมอกต้นไม้ได้เลยครับหม่องที่เราสิปลูกครับผม อันนี้มัดให้เบิ่งง่ายๆก่อน บ่ต้องมีปมมีหยังดอกพี่น้อง มาฝั่งนี้ครับผมบัดเนี่ย หดคือกันครับหดเข้าแบบนี้ครับ นี่ก็จะเป็นรูปทรงเปลเลยครับ เป็นไงพี่น้อง งามบ่ครับ นอนให้เบิ่งครับพี่น้อง บ่ขาดครับ น้ำหนักผมเป็นร้อยโลครับพี่น้อง นอนสบายเลยบัดนี้ สุดยอดเลยครับผม